สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านพี่น้อง สวัสดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง นัว
พ่อครัว
เครื่อง
แป้งนัว เครื่องอบเพิ่นสิอบเป็ด
ปรุงเครื่องอบ
หัวข่าหัวสิไข่พี่น้องเอ้ย
ใส่เกลือผัด
ใบมะนาว อะไรปลูกเกลืออยู่ไสวะ เบิ่งไปปลูกเกลือให้ก่อน
ออสผมใส่
น้ำตาลน้อยเดียวเบิดแหละ ปลูกเกลืออยู่ข้างๆนี่กะ ใส่เกลือเฮ้ยแป้งนัวจะ
ใส่เลยได้เป็นไง
เบาโพด
วะ
เกลือก็เบาอีเลยเดี๋ยวนี้เบาๆ
ตำโถบะ
สิอบเป็ดตำมักถั่ว
อืม มันก็บ่อุ่น
เอ๊ะ
พ่อครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยผู้ป้าสาขา
ปลาสาก
<laughs> ได้ใจอีหลี
มันยังแลกไว้
สิอบเป็ดนะใช่เป็ดนะจับมาดู
เป็ด
อบเป็ดโอ้โห my god พี่น้องเอ้ยแซ่บนัวแน่นอนมื้อนี้นะ
เอา ตามเคย
เอาลงหม้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาข้าวใส่น้ำมะเกลือนะ
หมายว่าในนั้นมันก็เพื่อไปทางนั้นแล้วใช่ไหมของออกน้ำกันก็ผ่านของไกลน้ำคือกัน
ทางนั้นน่ะกินก่อนเลยพี่น้องรอบ่ไหวเอาน้ำใส่นะเฮ้ย
เอาใส่แนะนำ
ห้ามผู้ตุกน้ำเบิ่งสิเอามาใส่
โอ้ย
มันจะดูดี
จะดุยเป็ดเมียนอีหลีนั่นเด้นะ <laughs> คิดว่าตอนคาพี่น้องใส่น้ำแล้วก็ไปข้างไฟ
กำกิน
โดนขา
ตอนคา จะว่าสิจางบ่จ้าเคย
หอมเลย จางครับจ้ะ
พบพ้อกันในตอนต่อไปพี่น้อง พบพ้อกันอยู่ในตอนตำมักถั่วพี่น้องอบเป็ดตำมักถั่วอีกแล้ว
ตำหมกถั่วพี่น้อง
เม นูเป็ดกับเมนูตำมักถั่วพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนอ่ะเฮ้ยตัวนี้เห็นเป็นตาแซ่บ
อืม
มันเบิดเท่านี้บ่มักถั่วนะ
อืม
ตามมือคืนมื้อนะจนบ่อยากอิ่ม แซ่บโพด
แป้งนัวเอ้ยบ่แม่นน้ำตาล
น้ำตาล ก็เบิดแล้วจะไปซื้อมาไว้ แซ่บนัวแน่นอนพี่น้อง
แป้งนัวพี่น้องพี่ ใช้แปลก
พอแล้ว ปลาแดก
ตัวนี้เนาะ มันบ่มีน้ำแล้วนะ
ขอใส่รส แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกพี่น้อง
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพี่ผัดประการใดกะ เว้า เฮาอยากเว้าเป็นคนเว้าหลายแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> คันบ่เว้าผัด มันจักใดมันเคยเลยพี่น้อง
จับคกจับคก คุณใส่ตำระเบิดนี่นะ
คุณ <laughs>
เดี๋ยวว่าได้คุณใส่
คันสิบ่เว้าก็จักหน่อยสิว่าถ่ายหยังให้เบิ่ง คือบ่เห็นเว้า จักหน่อยก็สิว่า เฮาก็เว้าหลายแหน่จักหน่อย
อย่าพาซิมเจ้าก็ซิมก่อน
โอ้ย
อืม
จางเคยใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง เจ้าบ่มักปลาแดก แซ่บนัวแน่นอนพี่น้องพอๆกันตอนกินอุ้ยขอไปไข่เบิ่งหมอนะก็เด้อหมออบก่อนเด้อ
พอพอ ไปขาย
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ป้า อืมหอมผ่านจอกุ้มกุ้มพี่น้องเอ๋ย
พอแล้วพอแล้ว
แซ่บเวอร์แน่นอนพบพอกันตอนกินต่อพี่น้อง พบพอกันอยู่ในตอนกินพี่น้องสองพลูกรุ่นหนังสูงกันแท้ สวัสดีอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพบพอกันในตอนกิน กินข้าวนำกันพี่น้อง ตำหมักถั่วโอ้ มาในแม่เฮ้ยแล้วแหละ นั่งตั้งแล้ว
เอา
กินแล้วบ่แล้ว มันเนาะ
จะซิมพอดีแล้ววันนี้นะ
อยู่จางนี่ ขอบมันนะแม่
นี่บ่แล้วมากิน
ไปเลย แม่หมดแล้ว
ขัวไข่มดแดง
ไม่เอาเลย ง่าย
แห้งก่อน
ขอดู
นั่นอบ
หมูจะเปื่อยครับเนาะ
ไปบังแท่นเอา หญ้าไม่กูกับ กิโลไปไปขาวมันก็เอา
เขาอีคุ้มพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ป้าบ่ขึ้นมาถึงเขาอีคุ้มเหมือนกันว่า
หมดเลยฮ้อน อืม
อืม
หมดฮ้อน
เอาว่า เดี๋ยวมันก็ยังจักหอด
อืม หอมบ่
มาตัวกูเออ
อืม
คนหมด จ้านะ
โอ้ยคันบ่แม่นคือสิซองมาสิไหวปานนี้ จอบ ตอนที่ท้องเนี่ยเอากินข้าวเช้า
กินบ่ค่อยหลาย กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
งัวมาแล้วไปเถาะให้งัว ม่วงมันเน่าแล้ว
ยังไหม
มะม่วง มะม่วงก็มันเน่าแล้วงัวมาไปเถาะ
อืม
นั่งนั่งมาเขามาเขา
ยังนะ
มันมอจะมาลำแล้ว
บ่มาแล้ว
อืม
ช่องมาโต้พาชิแม่หมอไปจักค่ะนั่งอยู่
โอ้ยหากัน ไอ้บ้องโทรศัพท์นะ
หยิบเอาพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะบ่ได้จักเทื่อท่านกินแบบนั้นนะนั่งแบบ
ลูกแม่ มันนั่งไปรีบก็ได้นะ
คำทอกบ่ น้ำหนักขึ้นจากโลละ
มาสุกกิน
เขาถูกแขวเล่าอีกคน
อืม อืม
มักม่วงยังไม่กินของหวานจ้ะ พอละจุ่มท้องกินของหวาน ยังจะได้แต่มักถั่วอยู่ ถ้ากินข้าวอิ่มพวกผัดจะไปกินของหวานพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บเด้
อืม
พี่อยากคำนั้นก็ไม่อยาก อยากอีกพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยกับข้าวหาป้าแต่มาถั่วเกี้ยงแช่อีกแล้ว